นี่ลงมือล่าบวบตามเคยนะคะ หาบวบตามเคยมาเจอแล้วนี่ไง มื้อนี้เช้าวันที่18เด้อค่ะล่าบวบตามเคย หาบวบก่อน บวบตามเคยนะคะ ไปพี่น้องหาบวบนำกันจ้า มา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 สิพาหาบวบ ล่าบวบก่อน มีบ่ โอ้ย ล่าทุกมื้อละค่ะ หาทุกมื้อ คนก็หาทุกมื้อคือกัน เพราะมันเป็นบวบสาธารณะ ไปหากะได้ สวนนี้มันเป็นสวนยายข่อย มันหน่วยน้อย บ่เอา สวนคุณยายข่อยนะคะ คุณยายข่อยเพิ่นปลูกยูคาแล้วบัดนี้ มันบวบเครือบวบมันเกิด เครือบวบมันเกิดบัดนี้ก็เลยกลายว่าผู้ใดมาหาก็ได้ ข่อยก็ถาง คันแม่นลาวว่าสิมาถาง <laughs> สิจ้างคนมาถางถิ่ม ลาวว่ามาหายามใดลาวก็บ่ได้กินจักเทื่อ เลยสิจ้างคนมาถางว่า ฟังแม่ใหญ่ข่อยติล่ะ ลาวมาหาลาวบ่ได้ มีแต่ข่อยล่ะหาไว้ลาวกิน <laughs> หาไว้ก็ต้มแล้วก็เอาเพิ่มเผื่อ บ่แม่นไปให้ลาวต้มเด้ค่ะ ต้มเผื่อลาว เบิ่ง หาซอยกัน หาซอยกัน ไผสิเห็นหน่วยบักบวบ เอ้า หาเบิ่ง ไผสิเห็น โอ้ย แห่เครือเหี่ยว <laughs> เครือเหี่ยว หน่วยบ่มี หน่วยเหี่ยว หน่วยก็เหี่ยวแล้ว หน่วยน้อยๆ จั่งซี้ หาเบิ่ง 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 ไผสิพ้อก่อน ไผสิพ้อหน่วยบวบ เอ้า นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว หาเบิ่งอีกก่อน อุ้ย มดแดงก็หลายหลาย มันเป็นหน่วยมดแดงโจแท้ เราไปหาทางใหม่เนาะพี่น้อง หาทางใหม่ก่อนจ้า แล้วนี่ไง เจออีกแล้ว ทางคุณมีบ่ เจออีกบ่ บ่มี มันเครือบ่สมบูรณ์ หน่วยมันก็บ่สมบูรณ์ มันก็จะเป็นอีมันหลอดถอดแท่น หน่วยน้อยๆแน่ๆ เครือบ่สมบูรณ์ เครือบ่สมบูรณ์มันก็เป็นหน่วยขึ้นมาจังซี่ล่ะ ให้แต่มีให้เก็บ ฮะ มันแต่มันหลายๆนี่ หน่วยอีมันลันทันแท่น มั้ง หน่วยน้อยๆแน่ๆมัน หลาย หน่วยบ่สมบูรณ์ หน่วยบ่สมบูรณ์เก็บเอา เครือขาดเกี้ยคิดเครือขาด นี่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  นี่โอ้ยขาดอ่ะ เอ้ย เครืออีมันลอนแทนแทนหน่วยมันก็อีมันลอนแทนแทน โอ้ หน่วยอีมันล่อนตอนเต้น เครือบ่ใหญ่ ให้เห็นบัดนี้ มันคือหนักแท้อีหยังคือหนักเขี้ยแท้ เห็นหน่วยโอ้ย หน่วยมันดันตันแตน เฮ้ย ใช่ละ โอ้ยนี่ เก็บบ่ได้ หน่วยหน่อยนี่ หน่วยไหมนี่ หน่วยละคำ หน่วยละคำ มันนี่มันเน่าสิมันก็เน่ากันแม้ว่าเราบ่เก็บมันก็เน่า นี่ นะ หาทุกมื้อนี่ข่อย เมื่อวานข่อยบ่ได้มาหามื้อนี้ข่อยมา เมื่อวานบ่ได้มาหาเมื่อวาน บ่มันเครือบ่สมบูรณ์ นั่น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  เห็นบ่ เครือมันบ่สมบูรณ์มันก็เป็นหน่วยบ่สมบูรณ์ นี่ อีเครือมันอีหล่อนตอนแตนหน่วยมันก็หล่อนตอนตอนแตน อีมันหล่อนตอนแตน เครืออีมันหล่อนตอนแตน หน่วยบ่สมบูรณ์ นี่นี่ นะนี่ ไปหาทางใหม่เบิ่งบัดนี้ นี่